สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้นะครับ อาจจะเป็นสาระความรู้ความเข้าใจ และเทคนิคการจัดการในการที่เราจะต้องบริหารจัดการทุเรียนของเรา ให้ผ่านฤดูแล้งฤดูร้อนนี้ไปจนกระทั่ง เก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างมีคุณภาพ เรื่องนี้ซึ่งผมก็ได้นำเรียนมาตลอดนะครับว่า จากการพยากรณ์หรือการคาดหมายลักษณะอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาจากผู้เชี่ยวชาญในด้านของดินฟ้าอากาศได้ระบุตรงกันหมดครับว่าในฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับหรือฤดูแล้งที่กำลังจะก้าว ไปในช่วงเดือนมีนาเมษายนนี้เนี่ย เราจะได้รับผลกระทบจากสภาวะของเอลนีโญ นั่นก็คือภาวะความร้อนความแห้งแล้ง สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้เห็นรายละเอียดนะครับก็คือในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์เราก็จะเข้าสู่การเปลี่ยนถ่ายฤดู นั่นก็คือเปลี่ยนจากฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูร้อน กรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ระบุไว้แล้วครับและก็ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้อาจจะเกิดสภาวะ ของความเปลี่ยนแปลงอาจจะมีฝนตกอาจจะมีพายุ ฤดูร้อนเกิดขึ้นเบาๆบางๆซึ่งเหมือนกับที่ผ่านมา แต่ในส่วนของ เดือนมีนาคมและเดือนเมษายน เรายังไม่ได้รับอิทธิพลโดยตรงนะครับจากของอิทธิพลของเอลนิโญคือความร้อนความแห้งแล้งแต่เราจะได้รับอิทธิพลจากกระแสความกดอากาศจากความร้อนความแห้งแล้งลงมา ดังนั้นได้มีการคาดการณ์ว่าอุณหภูมิในส่วนของทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยตอนบนของประเทศเนี่ยจะมี โอกาสที่จะเห็นอุณหภูมิทะลุ สี่สิบ องศา ในส่วนของภาคตะวันออกเรานั้นเมื่อเกิดภาวะความร้อนจัด โอกาสการเกิดพายุฤดูร้อนก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้คือยิ่งร้อนจัดเท่าไหร่ มันก็ยิ่งมีโอกาสที่จะเกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมเองนั้นอยากจะให้เห็นภาพนั่นก็คือการเตรียมการป้องกัน ในส่วนของความเสียหายอันเกิดจากพายุฤดูร้อน เรื่องสำคัญครับการค้ำยันการค้ำโยง การวางตำแหน่งของผล เราอาจจะต้องใช้ต้นทุนที่สูงขึ้น ผมเคยเก็บตัวเลขสถิติไว้นะครับว่าในอดีตเนี่ยตั้งแต่ตัดแต่งการแต่งดอกการยำการยาวการ ดูแลจัดการ ค้ำโยงผลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าบาทต่อผลแต่ปีการผลิตนี้ก็น่าจะต้องอาจจะเพิ่มเป็นอีกเท่าตัวเพราะอะไรเพราะท่านที่มีผลผลิตผลโตแล้วมีน้ำหนักแล้วถ้าเกิดไปกระทบกับกระแสลมแรงในช่วงเดือนมีนาหรือเดือนเมษาเนี่ย โอกาสการ หลุดร่วงความเสียหายก็จะเกิดขึ้นรุนแรงกว่าผลที่เป็นขนาดเล็กดังนั้นเราโยงอย่างเดียวคงไม่พอครับนั่นก็คือการทำกระเช้า การทำกระเช้านั้นอาจจะเป็นกระเช้า ในลักษณะของเป็นเปลหรือจะอะไรก็แล้วแต่ ต้อง ดำเนินการแล้วในปีนี้เพื่อที่จะคงไว้ซึ่งผลผลิตนี่เป็นเรื่องสำคัญเรื่องแรกนะครับสำหรับกลุ่มที่มีผลผลิตที่โตแล้ว โอกาส เกิดพายุฤดูร้อนในปีนี้สูงมากครับ และแนวทางในการจัดการก็ไม่มีวิธีการที่เราจะไปหยุดพายุฤดูร้อนได้แต่เราก็ ป้องกันความเสียหายหรือลดความเสียหายจากกระแสลมตรงนี้ได้นี่คือเรื่องแรกที่อยากจะนำเรียน ประการต่อมา ในส่วนของผลกระทบจากสภาวะของอุณหภูมิความร้อนความแห้งแล้ง เราต้องเข้าใจนะครับว่าในระบบการเจริญเติบโตของพืชโดยเฉพาะของทุเรียนซึ่งเป็นพืชที่มีระบบรากตื้นคำว่ารากตื้นนั้นหมายถึงว่ารากที่มีประสิทธิภาพรากที่ดูดซับอาหารรากที่หาน้ำดูดซับน้ำและธาตุอาหารขึ้นไปเนี่ยเขาจะมีอยู่ในระดับผิวดินก็คือมีความลึกลงไปประมาณสักแปดนิ้วโดยประมาณ เป็นระบบนี้และเมื่อเกิดผลกระทบจากการสูญเสียน้ำในดิน นั่นหมายความว่าระบบของการเจริญเติบโตก็จะต้องหยุดชะงัก ประการต่อมา สิ่งหนึ่งที่พยายามที่จะให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพเกิดความเข้าใจก็คือเรื่องของน้ำที่พืชใช้ในการเจริญเติบโต ประการแรกเราพูดถึงน้ำในดินก็คือน้ำที่เราให้ ในดินต้องมีความชื้นนะครับมีความชื้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีอากาศเราก็พูดง่ายๆว่ามีความชื้นดูได้จากอะไรถ้าน้ำดี ความชื้นดีวัชพืชก็จะเกิดขึ้นเขียวสดใสก็คือหญ้า น้ำที่สองคือน้ำในต้น น้ำในต้นนั้นเป็นน้ำที่เกิดจากการที่เมื่อปากใบ สื่อส่วนของใบ เมื่อได้รับแสงแดดได้รับอากาศเขาก็จะเกิดการคายน้ำจากด้านบน เมื่อเกิดการคายน้ำจากด้านบนก็เท่ากับว่ามีแรงดูดซับน้ำจากด้านล่างก็คือจากรากขึ้นไป ผ่านในระบบลำต้นไปสู่ใบ ดังนั้นนี่คือระบบครับเขาจะเป็นเช่นนี้ทุกวัน และเมื่อใดก็ตามที่เกิดสภาวะ ความร้อนความแห้งแล้งภายนอกรุนแรง การดำรงชีวิตเพื่อความอยู่รอด ไม้ผลทุกชนิดโดยเฉพาะในส่วนของทุเรียนก็จะสั่งการให้ปิดปากใบ เมื่อเกิดการปิดปากใบ ก็เท่ากับว่าระบบของการดูดซับน้ำข้างล่าง ก็จะหยุดการทำงานเพราะว่ารากและใบเขามีความสัมพันธ์กัน ดังนั้นเมื่ออุณหภูมิที่ร้อนแห้งแล้งมาก สั่งปิดปากใบการดูดซับน้ำก็จะไม่เกิดขึ้น เมื่อไม่เกิดขึ้น เขาก็ยังคงอยู่ดำรงชีวิตอยู่ได้ แต่ ถ้าในกรณีที่จะเกิดเหตุการณ์จากนี้ไปก็คือ ถึงแม้ว่าเขาจะ สั่งการให้เกิดการปิดปากใบแต่อัตราความสูญเสียของน้ำที่สูญเสียไปจากการระเหย ในดินจากการที่คายออกทางลำต้นทางกิ่งก้านสาขาทางใบเมื่อมันเกิดการสูญเสียมาก ก็เท่ากับว่าระบบน้ำใน ต้นไม้ผลหรือในทุเรียนเนี่ยขาดไปหนึ่งช่องหรือหนึ่งช่วงก็คือในดินมี ในอากาศร้อนแห้งแล้ง ในลำต้นเกิดช่องว่างก็คือมีอากาศเข้าไป ไม่มีน้ำในลักษณะสมดุล ก็จะเกิดการหยุด การขายน้ำและน้ำที่ดูดก็ไม่สามารถส่งไปที่ใบได้ เพราะฉะนั้นในทางวิชาการเขาจึงกำหนดให้เห็นภาพนะครับว่ากรณีถ้า ภาวะของ อากาศภายนอกร้อนแห้งแล้งน้ำในต้นก็จะต้อง ส่งเข้าไปที่ใบ และก็รักษาสมดุลไว้ ตัวการรักษาค่าสมดุลตรงนี้เขาเรียกว่าค่า วี พี ดี เราลองมาฟังรายละเอียดในค่า วี พี ดี กันอีกนิดนึงก่อนครับ เราคงต้องไปดูข่าวสารว่า กรณีภาวะของความเปลี่ยนแปลงของค่า วี พี ดี หรือค่าความสัมพันธ์กันในระหว่างอัตราความชื้นภายนอกกับอัตราการสูญเสียในส่วนของใบ ที่อยู่ในพืชเนี่ย ในทางวิชาการเขาระบุไว้ว่า วี พี ดี นั้นเป็นค่าความขาดแคลนความดันไอหรือ ความแตกต่างกันระหว่างความชื้นภายในใบกับความชื้นภายในอากาศรอบๆเขาก็มีหน่วยวัดนะครับเป็นกิโลปาสคาล ซึ่งเป็นตัวชี้วัดสำคัญที่รวมถึงอุณหภูมิและความชื้นสัมผัส ในส่วนของค่า วี พี ดี ที่เหมาะสมกับพืชเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ที่ ในส่วนของค่าประมาณ ศูนย์จุดสี่ห้า ถึงไม่เกิน หนึ่งจุดสองห้า ในช่วงดอกก็จะประมาณ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า นะครับ อันนี้เป็นส่วนของกรณีหน่วยวัด ทีนี้ประเด็นนั้นเราอาจจะได้ยินนะครับว่าในส่วนของค่า วี พี ดี ตัวนี้เนี่ย ประเด็นนั้นคือถ้าค่า วี พี ดี สูงเท่ากับอากาศร้อนแห้งแล้งนะครับ หมายความว่าพืชเนี่ยจะสูญเสียน้ำเร็วมาก ก็จะส่งผลต่อการขาดน้ำมีอาการเหี่ยวเฉามีความเครียด ในขณะเดียวกันถ้าค่า วี พี ดี ต่ำเช่นอากาศเย็นอากาศชื้น พืชก็จะดูดซับได้น้อยนะครับ ดูดซับน้ำได้น้อย ก็ส่งผลให้การดูดซับสารอาหารที่ไม่เพียงพอ นั่นก็เป็นประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวข้องดังนั้น เป้าหมายในการรักษาค่า วี พี ดี ก็เพื่อให้พืชนั้นสูญเสียน้ำผ่านใบในปริมาณที่เหมาะสม เพื่อที่จะให้ดูดสารดูดูดสารละลายหรือสารอาหารจากรากขึ้นไปในปริมาณที่เหมาะสมเช่นเดียวกัน นี่คือหลักการสำคัญ ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก เมื่อต้นทุเรียนแตกใบอ่อนแล้ว ควรบำรุงให้ใบสมบูรณ์ โดยการฉีดพ่นเทรนเนอร์และไฮพาวเวอร์ สิบห้า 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 พ่น สองถึงสาม ครั้ง จะทำให้ใบทุเรียนใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้ม ดำมัน อย่าลืมทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้มดำมัน ใช้เทรนเนอร์และ ไฮพาวเวอร์ สิบห้า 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 ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
มาแล้ว มาแล้ว พบกับปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากประเทศเยอรมนี ใช้กระบวนการผลิตแบบ mix acid ทำให้ปุ๋ยตอบสนองต่อทุเรียนและไม้ผลได้ดีเยี่ยม ปุ๋ยบาวคอน เม็ดแกร่ง เม็ดดี ไม่มีฝุ่น ขนาดเม็ดปุ๋ยสม่ำเสมอ หว่านง่าย เต็มไม้เต็มมือ หว่านแล้วกระจายตัวดีธาตุอาหารละลายง่าย ละลายดีธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมครบในเม็ดเดียว ทุเรียนและไม้ผลต่างๆ ดูดกินได้ไว ปุ๋ยตอบสนองรวดเร็ว และเป็นประโยชน์ต่อเนื่องยาวนาน ความเค็มต่ำเป็นมิตรกับระบบราก เพราะเป็นปุ๋ยซัลเฟตร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยบาวคอน ตราคอมโปเอ็กซ์เพรสมีด้วยกัน สาม สูตร ยี่สิบ สิบ สิบ ฟื้นต้นทำใบใหม่ สิบสอง สิบเอ็ด สิบแปด สะสมอาหารเบ่งผูบำรุงลูก สิบห้า ห้า ยี่สิบ สร้างน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตส่งเสริมรสชาติกลิ่นสี ปุ๋ยที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำ ต้องปุ๋ยบาวคอน ตราคอมโปเอ็กซ์เพรสจากประเทศเยอรมนี มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ใน ปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียว คือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัด ที่นำเข้าแม่ปุ๋ยจากต่างประเทศกว่า ยี่สิบสอง ปี พัฒนาสูตรปุ๋ยเคมีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
ถูกต้องถูกต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่าน หันกลับมามองต้นทุนการผลิต และการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้น เพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอด ทั้งสูตรกระตุ้นใบ สามสิบ สิบสอง สิบสอง บำรุงใบก็ ยี่สิบ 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 สะสมการออกดอกใช้สูตร เจ็ด ยี่สิบสาม สามสิบสี่ แถมยังมีเอ็กซ์ตร้าเคที่ละลายน้ำเยี่ยม คุณภาพดี มีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อกันได้นะครับในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน ที่เราดังนั้นเนี่ยเราจึงมีการให้น้ำเพื่อสร้างบรรยากาศ ในการสร้างบรรยากาศเนี่ยอาจจะเป็นการสร้างบรรยากาศเทียม พูดกันในภาษาเราชาวสวนคือการให้น้ำในดินก็คือการเติมน้ำเข้าไปในดิน อันนั้นคือการให้น้ำส่วนในการสร้างความชื้นสัมผัส คือถ้ากรณีในอดีตเนี่ยนะครับมีพืชร่มเงามีความชื้นมีปริมาณ ลดการอัตราการสูญเสียน้ำมันก็จะกลายเป็นเรื่องธรรมชาติที่สมดุลแต่พอมาระยะหลังเราเปลี่ยนโครงสร้างสวนมีค่า วี พี ดี ที่สูงดังนั้นการให้น้ำการสร้างสปริงเกอร์เทียมการสร้างระบบจ่ายน้ำ หรือการพ่นน้ำก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะไป ลดค่า ความร้อนความแห้งแล้งหรือค่า วี พี ดี ตรงนี้ ให้กลับเข้ามาสู่สภาวะปกติ จึงเป็นส่วนที่เรา ก็คงจะต้องดำเนินการในช่วงระยะ ที่เกิดวิกฤตการณ์ตรงนี้ ดังนั้นถ้าเราจะสรุปในช่วงของการหาแนวทางในการจัดการเพื่อที่จะลดความเสียหายของไม้ผลของเรานะครับ การสร้างบรรยากาศคือการเติมน้ำในดินการลดอัตราการสูญเสียน้ำจากพื้นดินเป็นส่วนที่หนึ่ง ซึ่งตรงนี้เนี่ยการให้น้ำถี่การ มีวัสดุคลุมโคลนการ ที่เรามีระบบของการลด หรือการป้องกันการคายน้ำจากพื้นดินส่วนที่หนึ่ง ในส่วนที่สองการลดการสูญเสียน้ำ จากภายในต้นหรือภายในสวน นั่นหมายความว่าการ ปลูกพืชแซมการมีพืชคลุมการสร้าง ระบบการจ่ายน้ำเป็นละอองการจัดการเพิ่มน้ำหรือการพ่นน้ำเข้าสู่ต้น ก็เป็นส่วนที่เราสามารถจะ สร้างบรรยากาศ ภายในเพื่อลด เขาเรียกว่าเติมความชื้นและก็ลดค่าของค่า วี พี ดี ได้ ในบางแหล่งครับอาจจะมีการติดระบบขึ้นไปด้านบนเหนือต้นซึ่งตรงนี้เนี่ย ซึ่งในส่วนผมเองนั้นก็ได้มีการศึกษาเรื่องนี้มาครับตั้งแต่เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วเราก็พบว่ามีประโยชน์จริงๆแต่นั่นหมายความว่าเป็นการลงทุนและก็ระบบตรงนี้เนี่ย ค่อนข้างจะใช้ต้นทุนที่สูงมากดังนั้น เราแค่สร้างบรรยากาศเทียมภายในสวน นะครับประหยัดที่สุดก็คือการพ่นน้ำ หรือการติดระบบ มินิสปริงเกอร์ ซึ่งตรงนี้ถ้าท่านดำเนินการได้ เราก็ควรจะ วางระบบเพื่อป้องกันความเสียหายในอนาคตข้างหน้าที่จะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมเดือนเมษายนไปจนถึงกลางเดือนพฤษภาคมเพราะว่าฝนนั้นจะมาในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม แต่ถ้าเราไม่สามารถที่จะจัดเตรียมการดำเนินการไม่ได้นะงั้นผมก็ต้องนำเรียนนะครับว่าการพ่นน้ำ หรือการสเปรย์น้ำก็โดยใช้อุปกรณ์พ่นยาเนี่ยครับเพียงแต่ว่าเรานั้นอาจจะต้องมีแรงงานในการดำเนินการจัดการเพราะมันได้ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรนะครับโดยเฉพาะสวนขนาดเล็กขนาดกลางก็สามารถที่จะดำเนินการได้หรือท่านที่มีอุปกรณ์ Airbrush เราก็อาจจะใช้อุปกรณ์เหล่านี้ไปช่วยโดยการพ่นนั้นผมนำเรียนอย่างนี้ว่าในเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ทุกแปลงครับที่มีจำนวนผลผลิตเท่าเดิม มีผลผลิตดกอยู่ในระดับปกติแต่พอเก็บเกี่ยวผลผลิตน้ำหนักสูญหายไปกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นกรณีที่เราเคยได้ร้อยตันก็เหลือประมาณ เจ็ดสิบห้า ตันนะครับบางส่วนอาจจะได้ แปดสิบ ตันและสิ่งที่เราได้ยินตลอดคือทุเรียนภูไม่เบ่งนะครับหนามหยีแล้วก็น้ำหนักหาย ดังนั้น ในส่วนของการพ่นน้ำก็เหมือนกับการติดสปริงเกอร์ครับเพราะนั่นคือต้องใช้ทุนใช้แรงงานมาก เราดำเนินการได้ครับและยืนยันได้ว่ากรณีถ้าเราสามารถดำเนินการพ่นได้โดยโดยนะครับเราดำเนินการในช่วงเช้าซึ่งมีอัตราการสูญเสียต่ำเช้าไปจนถึงสายถึงถึงถึงบ่ายได้ทั้งนั้น เราจะ แก้ไขหรือลดความรุนแรงของการน้ำหนักผลผลิตเสียหายได้มีหลายแปลงครับที่ได้แจ้งผลออกมาแล้วก็ เราก็สามารถที่จะเอาข้อมูลเหล่านี้มายืนยันได้ว่า กรณีการรักษาของน้ำหนักปริมาณผลผลิตหรือกรณีการแก้ไขปัญหาทุเรียนไม่กินน้ำ หรือกรณีการแก้ไขปัญหามังคุดตูจีบ เราใช้วิธีนี้ได้ผล บางท่านอาจจะถามว่าเราใส่ปัจจัยได้ไหมไม่ควรครับเพราะเราจะต้องใช้น้ำในปริมาณที่มากให้เขาเปียกให้เขาชุ่มฉ่ำจึงไม่แนะนำให้ใช้ปัจจัยอื่นไปร่วมเพราะเป็นการสิ้นเปลืองต้นทุน ประการต่อมาในลักษณะของแนวทางการ ป้องกันน้ำหนักที่สูญหายก็คือการสร้างแป้งคือเราต้องเข้าใจนะครับว่าน้ำหนักของ ทุเรียนเนี่ย สมมติว่า กรณีทุเรียนที่เราคาดว่าผลโตขนาดนี้มันจะได้อยู่ประมาณสี่กิโล แต่ครั้นพอเราไปเก็บเกี่ยวผลผลิตมันเหลือแค่สามกิโลสาม สามกิโลสี่น้ำหนักหายไปเจ็ดขีด บางสวนหายห้าขีด น้ำหนักมันหายได้อย่างไร ประเด็นนั้นอยากจะให้เข้าใจครับว่า กรณีของ การจัดการทุเรียนเนี่ยมันมีอยู่สององค์ประกอบ คือสร้างแป้งแล้วก็สร้างน้ำหนักคือจากน้ำ ดังนั้นในปีการผลิตนี้เราไม่แนะนำนะครับที่จะให้เกิดการถอยน้ำก่อนการเก็บเกี่ยว คือบางท่านเนี่ยต้องการให้ทุเรียนสุกแก่ไวก็ถอยน้ำเมื่อท่านถอยน้ำเร็วแป้งก็หายน้ำหนักก็หายแป้งก็ไม่สร้าง แล้วพอใกล้จะเก็บเกี่ยวเราไปถอยน้ำอีกน้ำหนักก็สูญหายรูปทรงก็ไม่เบ่ง ดังนั้นสิ่งที่อยากจะฝากไว้เป็นประเด็นสำคัญคือ กรณีปัจจัยที่ใช้ในการสร้างแป้งก็คือโพแทสเซียม มีบทบาทสำคัญมาก กรณีของน้ำหนักที่จะไม่ให้สูญหายก็คือเกิดจากเมื่อแป้งมากน้ำหนักจะสูญหายน้อย คือเราเคยทำการศึกษาเรื่องนี้นะครับทุเรียนต่อผลเนี่ยอาจจะหายไปสองขีดสามขีดสองร้อยกรัมสามร้อยกรัม ก็เป็นเรื่องปกติดังนั้นในปีการผลิตนี้จึงไม่แนะนำให้เกิดการถอยน้ำเหมือนกับในช่วง ที่ผ่านมาเป็นลักษณะของความจำ คือเรื่องความจำเนี่ยเราต้องเข้าใจครับสมัยก่อนหรือในอดีตเนี่ยดินน้ำอาหารอากาศทุกอย่างสมบูรณ์ เราก็ปฏิบัติแบบนี้ได้แต่ในปัจจุบัน และยิ่งเดือนมีนาเมษาเมษายนนะครับคือมีนาภูไม่เบ่งและเมษาน้ำหนักสูญหายอีกมันก็จะกลายเป็นประเด็นตรงนี้ ทั้งระบบเราก็คงจะต้องสร้างองค์ประกอบเหล่านี้ ให้กับทุเรียนเพื่อที่จะให้เขานั้นคง ลักษณะของการเจริญเติบโตได้ เป็นปกติ และป้องกันน้ำหนักที่จะสูญหาย โดยการให้น้ำโดยการสร้างแป้งให้เป็นไปตามระบบการเจริญเติบโตของเขา ส่วนในด้านของปริมาณผลผลิตครับ เรื่องนี้อยากจะนำเรียนอย่างนี้ว่า กรณีการไว้ผลผลิตทุเรียนต่อต้นเนี่ย มันก็มีผลต่อระยะเวลาการเก็บเกี่ยว ผมยกตัวอย่างเช่น กรณีถ้าเราไว้ผลผลิตพอดี ตรงกับคุณภาพของปริมาณของใบ ใบน้อย ใบปานกลางใบมาก เราก็จะจำนวนผลผลิตที่ต่างกัน ถ้าเราไว้ผลผลิตในอัตราที่สมดุลระหว่างปริมาณผลกับใบ เราสามารถที่จะเก็บเกี่ยวทุเรียนได้ภายในระยะเวลาที่หนึ่งร้อยสิบสามวัน ที่มีเปอร์เซ็นต์แป้งหรือมีน้ำหนักแห้งเกิน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือหลักหลักการสำคัญนะครับ เพื่อให้เห็นภาพ แต่ถ้าในต้นเดียวกันต้นนี้เนี่ยเราไว้ผลผลิตมากเกิน ทุเรียนเหล่านี้จะไม่สามารถเก็บเกี่ยวได้ในเวลาหนึ่งร้อยสิบสามวัน จะต้องเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัน หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด วันตามปริมาณผลดังนั้นผลผลิตที่มาก จึงเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้การสุกแก่ช้าออกไป ช้าออกไปไม่ว่าครับ น้ำหนักก็จะลดลง นั่นคือประเด็นที่มันเกี่ยวพันกันกับในเรื่องของอายุการเก็บเกี่ยว เราไม่ได้ส่งเสริมนะครับ ในเรื่องของการเก็บเกี่ยวให้เร็ว เพราะปัญหาทุเรียนอ่อนปีนี้รุนแรงมาก ผมอธิบายอย่างนี้ถ้าท่านย้อนกลับไปดูสถิติ เดี๋ยวผมจะออกอากาศและทบทวนให้อีกครั้งหนึ่ง ติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ นั่นก็คือการบานของทุเรียนชุดใหญ่ชุดที่หนึ่ง มันมีชุดที่หนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งทับสอง อันนี้ธรรมชาติชุดใหญ่นะครับ เป็นสองรุ่น และพอมาถึงธรรมชาติชุดที่สองที่เพิ่งผ่านการบานไป มันก็ซ้อนกันเป็นสองรุ่น เท่ากับว่าเป็นสี่รุ่น ดังนั้นในสี่รุ่นนี้การเก็บเกี่ยวผลผลิต จึงกลายเป็นประเด็นที่อาจจะต้องผิดพลาด รายละเอียดเดี๋ยวตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ จึงอยากจะฝากย้ำในช่วงท้ายสาระวันนี้ครับว่า ผลผลิตที่มีปริมาณเหมาะสมกับคุณภาพของใบการเก็บเกี่ยวก็จะเร็วขึ้น แต่ถ้าผลผลิตไว้ในปริมาณที่มาก ผลผลิตก็จะลดลง กรณีของการเก็บเกี่ยวผลผลิตเมื่อก่อนเราบังคับน้ำเราอดน้ำเพื่อให้เกิดการแยกระหว่างเปลือกกับเนื้อ แต่ปีการผลิตนี้เราทำอย่างนั้นไม่ได้ครับ เราต้องให้เป็นปกติจนถึงวันเก็บเกี่ยว แต่ก่อนเก็บเกี่ยวอาจจะสองสามวันเราก็หยุดได้เช่นเดียวกัน นี่เป็นประเด็นสาระในเช้าวันนี้ และถ้าหากว่าท่านยังมีข้อสงสัยในเรื่องราวเหล่านี้ตรงจุดไหนนะครับ ก็โทรศัพท์สอบถามกันได้ครับ เราก็ยินดีนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หก เก้า ห้า สอง เก้า วันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกทุกท่าน สวัสดีครับ